สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเหรียญโปรยทานลายเบสิกกันนะคะ แบบนี้นะคะ เตรียมริบบิ้นเบอร์ 2 สีขาวความทั้งหมด 4 เส้นความยาว 40 เซนติเมตร แล้วพับ เศษ 1/3 แล้วก็ตัดริบบิ้นสีส้มความยาวประมาณ 14 เซนติเมตร 4 เส้นนะคะ เอาด้านสั้นขึ้นข้างบนนะคะ เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 โค้งเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 โค้งเส้นที่ 2 เสร็จแล้วเราก็จะเอาเหรียญ1 บาทใส่ไปช่องนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับ แล้วก็พับเส้นข้างบนไปข้างบน แล้วก็พับเส้นที่ 2 ทับ เส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับ เส้นที่ 2 เส้นที่ 4 สอด เส้นที่ 1 เสร็จแล้วก็กลับแถบ สอดขึ้นไป สอดเก็บขึ้นไปตามเส้นริบบิ้น ทั้ง 4 เส้น เสร็จแล้วก็กลับแถบ แล้วก็หมุนแบบนี้นะคะ สอดช่องนี้ เส้นที่ 2 เหมือนกันนะคะ หมุนแบบนี้ สอด ทั้ง 4 เส้นเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาเอาเส้นสีส้มสอดข้างใต้เส้นสีขาวแบบนี้นะคะ ทั้ง 4 เส้น ตัดมุมไว้นิดนึงเพื่อที่จะได้สอดง่ายๆ สอดเข้าไปทั้ง4เส้นเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ ทีนี้เราก็มาจับเส้นที่1 2เส้นคู่เลย เส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ คราวนี้เราก็จะหมุนช่องที่1ช่องที่2แล้วก็ช่องที่3เสร็จแล้วเราจะมาใช้สีส้ม สอดช่องที่4ปล่อยสีขาวทิ้งไว้ สอดแบบนี้เลยนะคะ สอดเข้าไปข้างใต้นี่เลย ได้แบบนี้ เส้นที่2เราก็สอดช่องถัดไป แบบนี้ ช่องที่3ปล่อยเส้นขาวไว้นะคะ เราก็ทำเหมือนช่องแรกๆแล้วก็เส้นที่4เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับ ได้แบบนี้ จัดให้สวย เสร็จแล้วเราก็มาจับเส้นสีขาว ทั้ง4เส้นวนมาค่ะ วนให้รอบ แล้วก็สอด แบบนี้ ก็ดึงข้างล่าง ถ้าดึงไม่ออกก็ใช้แหนบช่วยได้นะคะ เส้นถัดมา เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วก็นำกรรไกร อันนี้ใช้กรรไกรซิกแซกนะคะ ตัด เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ได้แบบนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ